นี่ครับ อันนี้คือต่อแดงครับผม ตัวใหญ่นะครับ ไม่ใช่ตัวน้อยๆ เป็นต่อขนาดกลางครับ ต่อแดงหรือว่าต่อเหลือง โอ้ สุดยอดครับ ต่อแดงรังนี่นี่ นั่นครับผม ขี้ขุยมัน นั่น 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 นั่นครับ แม่มัน นั่น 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 เอาละ เจอแล้วครับ อุ้ย ออกมายากจริงๆ ครับ นี่ครับผม มาต่ำๆ มาต่ำๆ หนีลม นี่ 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 วิ่ง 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 ลมแรง ไปแล้วครับ ลงไปแล้ว นู่น นู่นครับ นู่น โอ้ นี่ครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ เขาขุดแล้วครับ เขาขุดแล้วครับ แม่นแล้วก้า เขาขุดเดียวกันนั่นน่ะ โอ้ นี่ครับผม สวยงาม โอ้ นี่ครับ โอ้ ไม่ธรรมดาครับ นี่ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกเช่นเคย มาเจอกันในป่าดิบชื้นเลยครับวันนี้ครับ นี่ครับ ตามต่อครับผม มากันสองคนครับ ดูครับ เป็นดอยชันทึบ บรรยากาศ นี่คือต้นกล้วยป่าครับ นี่ ถ้ามีปีมันนี่ เอาปีมันไปแกงกินครับ ปีกล้วย ปีกล้วยป่าอร่อย เหนื่อยมากครับ เดินมาไกลละ เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันครับ วันนี้ว่าจะหมานต่ออะไรครับ หรือว่าไม่หมานก็ไม่รู้ <laughs> ไปครับผม จับแม่มันได้แล้วครับ สองตัวครับผม
เอาเยอะอยู่เนาะ
นี่ครับ อันนี้คือต่อแดงครับผม ตัวใหญ่นะครับ ไม่ใช่ตัวน้อยๆ เป็นต่อขนาดกลางครับ ต่อแดงหรือว่าต่อเหลือง เดี๋ยวจะมัดให้เขาครับ มาสองคนเองครับวันนี้ <laughs> เมื่อวานโดนต่อหลอกครับ <laughs> โอ้ ต่อรูนี้ฉลาดมากครับ ไปละ เอาผมไปขุดจอมปลวกครับเมื่อวาน <laughs> โอ้เซ็งเลยครับ มันบิน จับไปแล้วบินไปลงจอมปลวก ไปขุดดูมันไม่ใช่ครับ มันไม่มีนายมันฉลาดมาก
มันเอาพึ่ง
เสียยี่ห้อหมดเลยครับเมื่อวานนี้ เดี๋ยววันนี้จัดการใหม่ นั่น ครับ
ไม่ขึ้นแล้วนะ
โอ้โหไปต่ำๆเลยครับนู่น โอ้โห ตามมาได้ครึ่งทางแล้วครับ เดี๋ยวเพื่อน ไปอยู่เดี๋ยวรอฟังคำตอบครับ ต่อรูนี้ฉลาดมากครับผม ถ้าเรามัดมันขึ้นไปตัดแล้วปล่อยทิ้งตกทิ้งไปเลยครับ รอลุ้นอีกครับ เจอแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ว่าต่อฉลาดนี่มันเป็นจะได้ครับ <laughs> แต่ว่ามัน ฉลาดขนาดครับผม มันฉลาดแต๊ๆครับแต่ว่ามันเอาผมไปขุด รูจอมปลวกครับ โอ้โห มันครับ โอ้สุดยอดครับต่อแดงลังนี่ นั่นครับผมขี้ขุยมันนั่นนั่นนั่น นั่นครับแม่มันนั่นนั่นนั่น นั่น เอาละ เจอแล้วครับ เดี๋ยวจะขูดออกมางามๆให้ FC ได้ดูเลยครับ น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับผม ขออนุญาตแต่งตัวก่อนครับ
ก็ที่ปุ่นทำโล่งกว่าปุ่นในขนาดนั้นหน่อย มีก็เหลียวทางหู้ฮะ วะ น่ะ มีก็เหลียวทางหู้ฮะวะ
นี่
รักฮะ นี่ขอไปกินมันหนักว่า ไม่อยากเลยว่าท่านมีทางหู้
นี่ดีแม่นั่นก็แม่นนะ
มันถึงมีแต่เราแน่นะ มันได้ล่างซ้ำอ้าวเมื่อ เกินหน่อยมานะไอ้ห่า
โอ้ ที่ขุยอย่างใหญ่แล้วครับ ขุยต่อแดงนะครับนี่ ดูครับ นี่คือขุยต่อแดงนะครับ นี่ครับ โอ้ คงลึกอยู่ครับ แบบนี้นี่ อุ้ย ออกมายากจริงๆครับ นี่ครับผม มันสร้างแต่ขี้ขุยมันครับ มันยังไม่สร้างรัง นี่ครับผม นี่ตัวแม่พญามันครับนี่ คนทำเสียงก็ไม่ดี ออกครับผม ที่ขุยมันใหญ่ครับ แต่รังมันน้อย มันกำลังจะสร้างรังมัน เสร็จสิ้นภารกิจครับ มัน มีแต่ขี้ขุยมันครับใหญ่ๆ รังมันกำลังจะโตครับ มันขุดที่อยู่มันก่อน ดูขี้ขุยนี่ใหญ่จริงๆเลย ลุงโสมก็ทำเสียมให้มาดีครับ เนี่ยได้ตะเอียครับ ขี้ขุยจัดใหญ่ ถ้าถอดลูกออกมาคงได้ประมาณ 2 กิโลกว่านิดๆครับ ถือว่าได้คนกิโลแล้วครับ <laughs> อย่างน้อย ไปครับ นั่นครับ เห็นไหมครับ ดอกเอื้องฟ้ามุ่ย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับ มีที่ไหน นั่นครับ เห็นไหมครับ สีม่วงๆ นั่น นั่นแหละครับ นี่คือต้นดอกเอื้องฟ้ามุ่ย นี่ครับ มีที่นี่ ดอกไม้หายากครับผม ธรรมชาติสวยงาม นี่ครับ ลักษณะของต้นดอกเอื้องฟ้ามุ่ย นี่ สวยงามครับ เอาละ มาต่ำๆ มาต่ำๆ หนีลม นี่ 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 วิ่ง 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 โอ้ ลมแรง โอ้ ไปแล้วครับ ลงไปแล้ว นู่น นู่นครับ นู่น ลงไปนั่นแหละครับ ครับ ลงไปดู มาทางนี้ครับ นี่สายการบินปุ้งลงมานี่เด็กกี้นี่ ลงไปทางเนี้ย ไหน มีทางนี้กะ
นี่มาคุยหมอเนี่ย เนี่ยตัวอย่างนั้นเนี่ย
อ๋อบินลงฮะเนาะ
นี่เนี่ย
ฮะ
สามโลหน่อย สามโล
โอ้นี่โอมเจ๊ฮะ
อยากรู้
โอ้นี่ครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ เขาขุดแล้วครับ เขาขุดแล้วครับ
เอาโคตรนี้หน่อย
แม่นแล้วก็เขาขุดเรียกกันนั่นน่ะ
โคตร
นี่ครับเปิ้นเอาแล้วครับ
เนี่ยต่อที่ขวยออกนี้
มันถ้ามีขี้ขุยขึ้นอย่างใดอ่ะตอนนี้ แปลก มาต่ำๆมาต่ำๆหนีลม นี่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  นี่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  นี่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  นี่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  วิ่ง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  วิ่ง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  ลมแรง ไปแล้วครับลงไปแล้ว นู่นครับนู่น ลงไปนั่นแหละครับ ครับลงไปดู มาทางนี้ครับ นี่สายการบินปุ่งลงมานี่เด็กกี้นี่ ลงไปทางเนี้ย ไหน มีทางนี้กะ
นี่มาคุยหมอเนี่ย เนี่ยตัวอย่างนั้นเนี่ย
อ๋อบินลงฮะเนาะ
นี่เนี่ย
ฮะ
สามโลหน่อย สามโล
โอ้นี่โอมเจ๊ฮะ
อยากรู้
โอ้นี่ครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ เขาขุดแล้วครับ เขาขุดแล้วครับ
เอาโคตรนี้หน่อย
แม่นแล้วก็เขาขุดเรียกกันนั่นน่ะ
โอ้ เขาพูดเหรอ
นี่ครับ เปิ้นเอาแล้วครับ
เนี่ย ต่อขี้ควายออกอย่างนี้
มันถ้ามีขี้ขุยขึ้นอย่างใดอ่ะ ต่อนี่ แปลก โอ้ นี่ครับ มีคนมาเอาไปก่อนละ โอ้ นี่ครับผม สวยงาม โอ้ นี่ครับ โอ้ ไม่ธรรมดาครับ นี่ เอาอยู่ครับ นี่ครับผม เอาครับ นี่ครับ ผลงานวันนี้สองลังได้ประมาณนี้ครับ ถ้าจะ 3 กิโลกว่าได้อยู่ครับ นี่ครับ ทีมงานวันนี้สองคนเขา เอาครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวไว้แค่เพียงเต้าอี้ครับผม ก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านครับผม พี่ๆ น้องๆ กู้คนครับ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่ครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ตัวตึงเหรอ